ผมไม่โชว์ให้ท่านผู้ชมดูหรอกเหล่าแฟนๆ Golden Leaf ทั้งหลายนะครับผู้ชมที่กำลังติดตามแอนิเมะ Golden Leaf กันอยู่นะครับผู้ชมผมก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับผู้ชมเพราะว่า ในตอนนี้ Golden Leaf จากแอนิเมะนะครับผู้ชมได้ลดระดับลงมาเป็นมังงะแล้วนะครับผู้ชมตอนนี้ที่ผ่านมาตอนนี้ก็น่าจะสับน่าจะผ่านมาสักหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับผู้ชมแต่ยังไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์หรอกน่าจะสักครึ่งสัปดาห์แล้วมั้งผมก็ได้วาด Golden Leaf มังงะนะครับผู้ชมได้สักอะไรอะห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดหน้าละประมาณประมาณนั้นตอนนี้ก็เออก็เตรียมแบบโคตรจะตื่นเต้นเลยนะครับผู้ชมเตรียมลงเตรียมลงเตรียมลงรอดูกันได้เลยรอดูกันได้เลยก็เอ่อ Golden Leaf มังงะของผมเนี่ยจะลงมาที่ไหนครับผู้ชมก็จะลงมาที่นี่เลยนะครับผู้ชมมังงะ Plus Creator ซึ่งนี่นะครับผู้ชมคือมังงะของ Golden Leaf แม้แต่ทีมงาน Golden Leaf ของผมนะครับผู้ชมผมยังไม่ให้ดูเลยก็แน่นอนนะครับผู้ชมว่าสิ่งที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมแบบช่วยเหลือผมอะไรกันหน่อย ก็คือปก ก็คือโปสเตอร์ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับผู้ชมเมื่อวานนี้นะครับผู้ชมผมก็ได้ขอทีมงานตั้งหลายคนนะครับผู้ชมในการช่วยกันนะครับผู้ชมในการวาดโปสเตอร์ของ Golden Leaf นะครับผู้ชมซึ่งแต่ว่าลองดูตัวอย่างหน่อยก็ได้นะครับผู้ชมอย่างเช่นตัวอย่างของพี่เอกนะครับผู้ชมหนึ่งในทีมงาน Golden Leaf ของผมนะครับผู้ชมเป็นพี่เป็นพี่ที่น่าเคารพมากเลยนะครับผู้ชมเขาวาดโคตรเก่งเลยก็น่าจะประมาณนี้นะครับผู้ชมนี่คือตัวละครพระเอกของแอนิเมะของพวกเรานะครับผู้ชมของของแอนิเมะ Golden Leaf ของพวกเรานะครับผู้ชมที่มีชื่อว่า พรามเดีย เขาเป็นตัวละครที่ถือปืนทองนี้นะครับผู้ชมซึ่งผมก็ได้แบบเออ request หลายๆคนในทีมงานนะครับผู้ชมให้วาดปก จี แอล ที่แบบดูแบบมีสีดูเด่นโคตรจะเตะตาจากมังงะเรื่องอื่นเลยนะครับผู้ชมที่มีอยู่ในนี้แบบดูแล้วโคตรจะเตะตาอย่างเช่นเอออันเนี้ยอย่างเช่นอันไหนที่แบบดูดูค่อนข้างจะเตะตาอันนี้นะครับผู้ชมดูดูเตะตาโคตรเพราะคุณภาพมันโคตรเจ๋งแต่ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องคุณภาพเจ๋งก็ได้นะครับผู้ชมขอแค่ดูเตะตาแล้วก็ดูรู้เรื่องก็พอผมก็พอใจละแล้วก็เป็นสไตล์อนิเมะนะครับผู้ชมถ้าเป็นสไตล์การ์ตูนนี่ก็ อืมเอาเอาขอขอในแนวสไตล์อนิเมะมากกว่านี้ก่อนอ่ะเออแล้วก็อยากจะขอให้แบบมันแนว dark dark มีเลือดหน่อยมีซี่โครงโผล่มาแบบมีอะไรอะ body part อะไรแบบโคตรจะหลอนดูแล้วโคตรหลอนอ่ะดูแล้วโคตรหลอนโคตรแบบน่าสนใจอยากจะกดเข้าไปดูว่าเอ๊ะเรื่องนี้เป็นยังไง เรื่องนี้มันเรื่องนี้มันอะไรอะทำไมถึงมันมีเลือดทำไมถึงตัวละครนี้มันถือปืนทองวะทำไมถึงตัวละครนี้มันมันแบบมีหน้าตาแบบค่อนข้างที่จะโกรธแค้นใครบางเหมือนกำลังโกรธแค้นใครบางคนบอก็ประมาณนี้เลยนะครับผู้ชมก็ได้มีทีมงานหลายคนนะครับผู้ชมที่ได้วาดมาอย่างเช่นคุณสดานนะครับผู้ชมที่แบบเขาได้พยายามอย่างสุดขีดแล้วนะครับผู้ชมกับสิ่งนี้สไตล์อนิเมะไม่ใช่สไตล์ของเขานะครับผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผู้ชมเป็นตัวอย่างให้กับคนต่อๆไปได้นะครับผู้ชมแล้วก็ไม่ก็ของคุณพี่เอกนะครับผู้ชมเป็นคนที่วาดเก่งที่สุดในตลอดกาลในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับผู้ชมก็คือพี่เอกนี่แหละวาดโคตรเก่งโคตรโหดเลยนะครับผู้ชมนี่คือสุด legend ของพวกเราเลยนะครับผู้ชมตอนนี้ส่วนไอ้พวกโลโก้พวก เอ่อ Golden Leaf ไอ้พวกนี้นะครับผู้ชมเดี๋ยวจะส่งไปทีหลังในช่องประกาศ NP หรือไม่ก็ในโพสต์ YouTube ของผมนะครับผู้ชมก็ไปลองไปเช็คกันได้นะครับผู้ชมหลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไป อันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์ของคุณ Crazy Boy นะครับผู้ชมผมขอไปแบบอยากจะให้วาดคำความเดียวนะแต่คุณ Crazy Boy นี่นั้นเล่นเอาทุกตัวละครใน Golden Leaf ออกมาเลยโอ้ my god ระวังโดน spoil ด้วยนะครับผู้ชมตอนนี้ผม spoil ท่านผู้ชมไปละมีหลาย ๆ ตัวละครเพียบเลยเฮ้ยอันนี้ก็จะเป็นของพี่เอกนะครับผู้ชมก็กำลัง work in progress อยู่ก็ อยากจะให้หลาย ๆ คนนะครับผู้ชม ช่วยกันวาดโปสเตอร์ ความกว้าง ความกว้าง ความยาวประมาณนี้นะครับผู้ชมเออผมก็ไม่รู้หรอกนะครับผู้ชมว่าความกว้างความยาวประมาณเท่าไหร่แต่ก็ลองดูเอาก็ได้นะครับผู้ชมเป็น inspiration ของแต่ละมังงานน่าสนใจมากเลยว่ะ หวังว่านะครับผู้ชมว่าผมจะเอาลงได้ หวังว่านะครับผู้ชมว่าจะมีคนดูสัก หนึ่งแสนคน ยิ่งกว่า YouTube ผมเองนะครับผู้ชมที่ผมโฟยแฟนมานานแล้วมันก็ไม่เป็นจริงโคตรเศร้าเลยว่ะเงี้เงี้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณวาดเสร็จ คุณจะไปไว้ที่ไหนล่ะ เออจะอยู่ตรงล่างๆของเซิร์ฟนะครับผู้ชมก็สามารถเออมาส่งกันในเออช่อง Golden Leaf ในเซิร์ฟผมก็ได้นะครับผู้ชมก็จะอยู่ประมาณล่างๆตรงนี้แหละ ก็มาส่งกันได้เลยนะครับผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะทำการประกาศที่อีกทีหลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปนะครับผู้ชมก็นี่นะครับผู้ชมก็จะเป็นการประกวด Golden Leaf ภาพปก Golden Leaf นะครับผู้ชมภาพไหนนะครับผู้ชมที่โดนใจผม ภาพไหนนะครับผู้ชมที่มันดูเตะตาใส่แล้วนะครับผู้ชมแบบคนดูแบบกดแน่นอนมีโอกาสโคตรจะสูงเลยนะครับผู้ชมที่คนดูจะกดเพราะว่าสนใจมากเลยว่าเนื้อเรื่องข้างในจะเป็นยังไง เนื้อเรื่องข้างในของ Golden Leaf จะเป็นยังไง สนใจมากเลยว่า กดไปแล้วตัวละครนี้มันจะมีการผจญภัยยังไง ก็สามารถไปกันได้เลยนะครับผู้ชมขอสี่อย่างนะครับผู้ชมตอนนี้จากสองอย่างเป็นสามอย่างเป็นสี่อย่างเลยเนี่ย ขอดูเด่น ขอดูเป็นสไตล์แอนิเมะขอดูเป็นตัวละครพรามเดีย ถือปืนทอง แล้วก็ขอดูว่ามันน่าสนใจ มันน่าสนใจที่จะกดเข้าไปไหม งั้นผม ไป ก่อนละครับ แล้วก็เออไอคลิปนี้นะครับผู้ชมผมจะเลิกเลิกทำ Golden Leaf เป็นแค่ April Fool นะครับผู้ชมอย่าเข้าใจผิดก็แล้วกันว่าผมเลิกทำ Golden Leaf ไปจริงๆ
และถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แก่ โอ ที ที Channel กับปากโก เอ็กซ์ ซี ที เอช ด้วยนะครับ สวัสดีครับ